ไปลูก สบายดีป้าลุงละล่ะ สบายดีป้าลุง เออ เป่าไป ไปเบิ่งพ่อเฒ่า ป้า เจ้าคือใส่เกิบใหญ่ ใส่เกิบเอื้อยมาเบิ่ง ใส่เกิบไข่มุกนะพี่น้อง ตอบแดดแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าแดดกำลังขึ้น ตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่ง พ่อแอร์เฮ็ดเวียก สิมีจักคนมาซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาเบิ่งว่าได้สูบน้ำขึ้นแล้วบ่หรือเฮ็ดแนวใด มีไผแน่มาเบิ่งมาซอย ไปเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง ตอนนี้เฮากะแก่งๆ นี่เด้อ เพราะว่าเมื่อกี้ย่างจับ ย่างเอามือจับ หาเฒ่า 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 ไปเบิ่งเฒ่าเฮ็ดเวียก เป็นแนวใด สูบออกบ่หรือสูบขึ้น สูบขึ้นบ่หรือสูบลง ทางไม้เขาลงโคงเค นี่เนาะ เออ ยังบ่ได้สูบ กำลังสิสูบน้ำออกพี่น้อง ประมาณนี้ เด้ พ่อแอร์ปักหลักสิดูดน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อ สิดูด คือว่าน้ำขึ้นหลายกว่ามื้อวาน มื้อวานคือว่าแห้งกว่านี้ บ่หรือใด โอ้ ให้ข่อยลงไปฮอดลุ่มพุ้น ยังอยู่แต่เทิงอยู่ได๋ เออ มาซอยกัน ได้หล่มพี่น้องเอ้ย มาปากเซ ตอนเช้าๆ ปั่นเครื่องปะเมี้ยนอยู่ได๋ เฮ็ดเวียกยังบ่ทันแล้ว ผู้ชม มาลุ้นซอยกัน มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันพี่น้อง ไป
มาซอยแน่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาซอยแน่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย มาซอยแน่ อุกมุกอุกใจหลายเลยได้
<laughs> จักสิเป็นแนวใดเนาะ
จักแล้ว
จักสิได้หรือบ่ได้ จักสิมาลุ้นนำกัน
ได้บ่ได้ก็บ่อุก
ไปขึ้นลูก แม่บอกบ่ให้ลงมานำ อันนี้ก็มานำ น้องก็ให้มานำหลังอยู่เดียว ปะน้องทางหลัง วุ่นๆ อยู่สาละวน จะว่าแนวใด สาละวน เออ ลงไปเบิ่ง ตอบแดดแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันตอนเช้าแล้วมีแดดพี่น้องเอ้ย สิลงเบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ คือถ่ายแต่เทิงพี้ลงลุ่ม ไป ลงมาหาเฒ่า ปลดแม่ลูกเกิบหั่น อย่าถือลงนะ เกิบหั่นนะ แก้วเด้อ ระวังแก้วเด้อ หกเด้อพี่น้อง ทางลงไป ลงไปเบิ่งแล้ว ปั้นเครื่องปะเมี้ยนอยู่เฮือนค่ะ ปะอีกหน่อย จักเขาเฮ็ดแนวใด หลายอันอยากเฮ็ดก็หลายอันอยากทำ สาละวนเวียนพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เด้ คนซอยเพิ่นก็มีอยู่พี่น้อง บ่แม่นมีแต่สองคนใด ไทกลางบ้านก็มาซอยอยู่ ผู้คิดอีตู้สงสารหั่นแหละ คนอื่นเขาก็บ่อยากวนแล้ว ได้โดยนี่ค่ะพี่น้อง เอาขึ้นมาทันพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ได้ เอาขึ้นมาทันตัวนี้ค่ะ แล้วบ่ได้อันนั้น บ่ได้จุ่มน้ำ แล้วก็บ่ได้เสียหาย ส่วนที่เสียหายคือตัวนั้น เพราะว่าน้ำขึ้นมื้อวานนี่วิดไดนะ มื้อนี้พอน้ำท่วมอีกแล้ว ไดตัวนี้นะหน่อยนะ นี่ ดูดน้ำขึ้น ดูดออก บ่แม่นดูดขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ดูดออก พี่น้อง นี่ดิ ลงแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไดสูบน้ำนาแซง ล่มจะแข้งแบบนี้นะพี่น้อง นั่นแหละก็พ่อแอร์มาซอย มาเฮ็ด มาลุ้นกันหมดมื้อนี่สิได้บ่ สิขึ้นบ่ แบบใด สิหมดบ่ นั่นก็คือปากเซเบื้องนั้น พี่น้องเอ้ย วัดศรีบุญเฮือง ปากเซ นี่ โนนโจโก้เนี่ย ขี้ทรายทั้งนั้นพี่น้อง ใบบุญ มาเบิ่งพ่อเฒ่านำแม่เฒ่า ลงมาฮอดหลุมแล้ว มาสูบนี่ เสยขึ้นบ่ สูบไดออกแต่โปม โปมทางในนี่น้ำเข้า มันเฮ็ดให้ไดล่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลงเลยก็ได้นะ ทีนี้มันจะขึ้นแล้วนะ โอ้ ลงเลย มันจะขึ้นแล้วทีเนี้ย มันถ่ายทีนี้ก็ได้นะ
ให้มันดูดน้ำออกได้แล้วก็มันก็มาซัก เอาหมากหลอกใส่ซักขึ้นเลยพี่น้อง เอา ล้ม อันนี้หมากหลอกโซ่สิซักดึงขึ้นพี่น้องเอ้ย ดูดน้ำออกซะก่อน สูบน้ำออกแต่โฟมพี่น้อง โฟมน้ำออก โฟมน้ำออกแต่ถัง ใส่ในโฟม ภายหลังเฮาดูดน้ำออกหมดแล้ว แล้วก็สิได้เอาหมากหลอกซักขึ้น มันสิได้ กำลังลุ้นซอยกันเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อแอร์แน่ ง่ายอีกพี่น้อง น้ำมันแห้ง ง่ายเอาเข้าไป
ไป ไป มา อย่างนั้นมาติดกัน โอ้ย โอ้ย เอา ยาง มันอันเดียวนะก็อยู่ที่
ลูกแล้วแบบนี้เลย ปลาได้ ปลาสดได้ ปลาสดได้
ปลาสดนะ ทางพี้ก็เอาข้าวลงมาเยา ปั้นข้าวพี่น้อง เยาพาข้าวนะคะ ซอยกัน หืม แม่นหยัง แม่นหยังข้าว เออ อย่ามันลูก อย่ามัน เออ อย่ามันข้าว อย่ามัน วนเพิ่นลูก อย่าวนเพิ่น พาข้าวก็เอามาแต่งให้กินอยู่ลุ่มเลย เพราะว่าบ่อยากพลาดการทำงานเลยพี่น้องเด้อ ไปสิ ຍ້າຍໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຍ້າຍສາຍນີ້ມາໃໝ່ ເພາະວ່າເອົາຫຍັບຂຶ້ນອີກ ໄດ້ບໍ່ນີ້ ເອົາຂຶ້ນທັນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ຍ້າຍໄດ້ ຍ້າຍແຕ່ພີ້ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ. ຍັງບໍ່ແລ້ວດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແລ້ວງ່າຍດອກເບິ່ງນີ້. ເມືອກ່ອນ ເພາະວ່າແມ່ຈີກະປັ່ນເຄື່ອງມ້ຽນຢູ່ເຮືອນ ຊັກຜ້າເສື້ອຜ້າ. ເມືອຫາປາໂຊກແນ່. ເມືອຫາໂຊກໄປ ເມືອ ເມືອ ເອີ ຫາໂຊກ. ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກະສິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງແລ້ວເດີ້ ຝາກຕິດຕາມຄລິບໜ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງ.